สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่น้องแอ้มชลธิชาสุขูทุกคนพี่น้อง สวัสดีทุกทุกท่านที่เขามาติดตามช่องแท็กซี่สุวรรณภูมิ ตอนนี้เฮากับมาฮอดอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำดอกกายแล้วพี่น้อง ปลวกแดงระยอง เดี๋ยวกำลังจะย่างเขาไปเบิ่งบรรยากาศในงาน อยู่ลึกลับขนาดพี่น้องเอ้ยงานเพิ่นก็ได้ โอ้คนหลายครับพี่น้องเนี่ย เอ้ามีหนังบักตื้อความบานนี่
มีรักไว้ที่ใด ก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เดียว ความเศร้า เหมือนไฟหมกเท่า อีกหนึ่งชาสอง เจอไฟครั้ง หวังไม่อยากจะลอง มีชู้ มากมายกายกองปวดสมองหัวใจลอยลอย จะเป็นละคนมีผมขอบคุณครับจะเป็นละคนยิ้มไป ใจลอยละคือเป็นไหนลอง ใช่แล้วก็เจ็บปวดรวดร้าวเบาแล้วมีบ่จำหยุดทำเรื่องรักพักใจ หยุดทำเรื่องรักพักใจจะไปรักที่ไหนนอกจากเมียฉันอิสระอยู่อย่างทุกวันดีขึ้นเหมือนกันหนวดนิดวันหน่อยไม่เป็นน้อยในกองของใคร ความรักฉัน ฉันทานขอบคุณครับวันมาแล้ว ห่วงเหมือนดวงแก้วแต่แล้วก็ต้องผ่านไป พร้อมหญิงชาย ผู้นั้นที่เขาพาใจ ทุกวัน ฉันไม่มีใคร เป็นนาย บังคับบัญชา ไปใส่ละบ่มีไผถามไปใส่ละบ่มีไผถามไปข้องละไผเอินคือเรา พอเรากลับไปนั่งซดเราโอ้ยเมาแล้วยังไม่นอน รันตามบำบัวใจความรักเป็นไทยไม่อยากจะรู้สตรีนั้นคือศัตรูนั่งจะอยู่เป็นเสรี ใส่สมองที่วันที่ทำมาหากินใช่ไหมพลิกพื้นแผ่นดินให้เป็นพื้นดินทอง ไม่มอง หัวใจ
หนังบักตื้อพี่น้อง
เป็นอิสระ
ที่ศิลป์ กินไม้ไผ่
ชายคนนี้นะ เบื้องหลัง เบื้องหน้าไม่มี จะเมา จะแอน ก็ยัง มองโลกแง่ดี หัวใจ ไม่มีราคี เหมือนกับ กระเทยบางคน พอต้นละเคยขังใจไว้ พอต้นละเคยขังใจไว้ หัวใจละเพิ่นมอบเอินผมคืนในอดีตผ่านพ้น เดี๋ยวนี้พี่บ่มีขอราทีรักความพักเกหัวใจปักแม่ประจำใจบ่ได้ นอนเสียแพ้ใจ ให้มันฟื้น ขอบคุณครับ
ศิลปิน ที่ไทยพี่น้อง โอ้มวนมวนมวน เดี๋ยวเขาก็ย่างเข้าไปในงานพี่น้อง อย่างคนหลายหลาย คนหลายครับ คนมาเที่ยวงานหลายอีหลีพี่น้อง โอ้มีเบิดทุกอย่างของขาย มีไม้ไผ่หูหิวอีกแล้วพี่น้องไม้ไผ่หูหิว โอ้ลูกชิ้น โรตีสายไหม คนหลายขนาดพี่น้องเลย คน เยอะแยะ หลายอีหลีกระดอกกระเดี่ย โอ้ใส่กรอกพี่น้องใส่กรอก ไส้กรอกก็มีข้าวผัดก็มี หอยนางรมก็มี อันนี้ก็ข้อปลาน้ำแดง แม่ค้ากับผู้งามงามพี่น้อง <laughs> โอ้ยคนหลายครับ ฟังนี่เป็นผลไม้ ผลไม้ มีทุกอย่างเลย ลิ้นจี่สตรอเบอรี่ สีสันเป็นตะกินครับสตรอเบอรี่ ลำไยก็มีพี่น้องลำไยก็มี สดจากไร่ โอ้ยฟังนี่มันปลา ปลา ปลาปลานิล อันนี้คือขนม ขนมข้าวเกรียบ มีอย่างน้อยนี่นะคือข้นทวนทวนนี่เนาะบาทนี่เนาะ เยลลี่เรนโบว์ ข้นทวนทวนเอาเป็นเมมดเนาะบาทนี่เนาะ อยู่ไสเนาะเวทีเนาะบัดนี้นะ คือหาบ่เห็นเนาะเวทีน้องแอม เวทีน้องแอมชลธิชาอยู่ตรงไหนเนาะ กำลังไปหาหมองเวทีอยู่พี่น้อง อันนี้เฟรนช์ฟราย
นกกระทาย่างไฮโซกรุบกรอบหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทย
ของกินหลายคนก็หลายพี่น้อง
ย่างกันเกรียมๆตัวใหญ่ๆขายไม่แพง
อันนี้
สูตรสมุนไพรค่ะ
อันนี้ย่างนกกระทา
หมักด้วยซอสปรุงรสรากผักชี
ย่างนกกระทา
กระเทียมพริกไทยสมุนไพรสูตรเราบอกไม่ได้จริงๆ
ไอทวนทวนเลย
ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนุ่มๆจะเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะแหมเดี๋ยววุ้น
พอแล้วพี่น้องเวที
นกกระทาย่างนะคะตัวเดียวอ่ะไม่พอหรอก
เวทีคอนเสิร์ต บ่รู้ว่าจะแมนหรือบ่แมน น่าจะแมนเวทีนี่แหละคือ เดี๋ยวหาเบิ่ง คือบ่เห็น แฟนคลับน้องแอมเนาะคือแนมหาบ่เห็นเนาะบัดนี้อยู่ไสเนาะ กำลังจอบซองอยู่พี่น้อง <laughs> หาหมูหาพวกกัน <laughs> น่าจะเป็นเวทีแหละนี่นี่นี่บรรยากาศหนาเวทีพี่น้องแมนเวทีนี่ละเวทีน้องแอมชลธิชา ขึ้นนี่เพราะว่าตอนนี้อาจารย์นักดนตรีกำลังขึ้น เตรียมประจำการเลยพี่น้องกำลังเช็คความพร้อม และแอดแอดมินโตโต้ขึ้นมาเวทีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเบิ่งคนผลหลายหลายเดี๋ยวข่อยเบิ่งคนหลายอีหลี จังมาพอจังมาพอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับบรรยากาศในเวทีก็ประมาณนี้ละ เวทีไงอยู่ เอาไว้พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอาไว้เจอกันคลิปหน้า